จริงๆ10 กว่าปีที่ผ่านมามันเหมือนเราใช้ชีวิตดูแลทุกสุขกันมาตลอดแล้วก็ดูแลทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่ายกันมาสัญญาว่าก็คงจะดูแลกันต่อไปอย่างดีที่สุดนะครับทั้งสองฝ่ายแล้วก็พยายามจะไม่ให้มีเรื่องเดือดร้อนทุกข์ใจ นะครับ
จริงๆหมอเต๋อเป็นคนที่สม่ำเสมอมากค่ะแล้วก็ดูแลทุกอย่าง <laughs> คืออยากให้ เราก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้แบบนี้ตลอดไปเนาะก็คือรักเสมอค่ะ
ที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝันเธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน
ก็วันนี้ก็คิดว่าจะมาขอเจ้าสาวเพื่อที่จะสร้างครอบครัวอันอบอุ่น
สิ่งที่เราต้องการมากกว่านั้นคือต้องดูแลให้ดี อย่าให้เราได้ยินข่าวว่าทำให้น้องของเราขุ่นข้องหมองใจ ถ้างั้นเราจะไปเอาคืน
ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
ดังๆเลยนะคะรักมากไหม
รักมากครับ
โอเค
ฮักหลายเด้อ เราคบกันมานานเราก็มีเรื่องราวแล้วก็สิ่งที่เราต้องผ่านกันมาตลอดเนาะตั้งแต่เรียนทำงาน คอยดูแลซึ่งกันและกันตลอด ก็ขอดูแลเจ้าสาวให้ดีที่สุดตลอดชีวิตครับ
ทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
ก็ขออวยพรให้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะคะ
ก็ขอให้ทั้งคู่ อยู่กันอย่างมีความสุข หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าเพื่อต่อไปในอนาคตต่อไปนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาตลอดไปครับ
จะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ เพียง คนเดียว
และในตอนนี้ในเวลานี้
ให้สอนเพียง3คำคือเอาเข้าไว้เอาอกเอาใจซึ่งกันและกันเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันสำคัญที่สุดคือต้องไว้ใจซึ่งกันและกันสุดท้ายก็ขอให้เจ้าสาวโชคดีครับ
คุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว
ชีวิตในการครองคู่เนี่ยควรจะมี3น้ำนะครับน้ำใจนะครับน้ำที่2คือน้ำคำน้ำที่3คือน้ำมือนะครับขอบคุณครับ
ทิ้งมันแล้วย้อนไปไกลและในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น
ขอฝากออยกับเต๋อด้วย แล้วก็เชื่อว่าเต๋อน่าจะดูแลออยได้ดี เพราะว่าเห็นมานานมากค่ะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีหลานเร็วๆก่อนจะไปญี่ปุ่นนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากที่มีคนที่เรารักกับคนที่รักเรามาอยู่ในที่เดียวกัน แล้วก็งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเจ้าบ่าว แล้วก็ไม่มีครอบครัวทั้งสองฝ่ายที่น่ารักแล้วก็ดูแลพวกหนูดีขนาดนี้
ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นสักขีพยานในงานแต่งงานของเราทั้งสองคนนะครับถ้าวันนี้มีติดขัดหรือว่ามีปัญหาอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านมาในวันนี้มีความสุขแล้วก็เก็บความสุขเก็บรอยยิ้มกลับไปทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับ
I got the feeling, got the feeling now.